ก็นาก็จะนำกรรมแล้วก็มีหลายกรรมเทกรรมแล้วก็มีหลายกรรมแล้วกรรมตัวกรรมที่ละกรรมที่กรรมโต เออ เอากองเชียร์เข้าหลายอยู่เลย คุณคุณนี่คือขุมข้ามก่อนไงคุณคุณนี่คือขุมข้ามก่อนไงก็ไม่ตักบอได้มาไตแล้วจังเอา คนจะเดินคนไม่เคยชมชื่นต้องทรของคืนสู้กับความกาใจเจ็บปวดรวดร้าวเพียงใดทนไม่ไหวก็ต้องไว้ทนเอาจำภาพจากกันจากพี่แล้วแล้ววันเดิน ในแรงแค่สนต้องมาวนทนยาวเพราะว่าเพียงคำเดียวที่ใจปวดเราเราไม่ได้ทำมาของเขาหนักไอ้มีหญิงของพี่ของเขาหนักไอ้มีหญิงของพี่ก็ดีถึงแต่นาขออะไรบอกว่านั่นในวันหลังนี้มีกินของโต๊ะไม่มีกันท้องทางมีดีได้ ใครจะรักกันได้ของเขาไม่อย่าทั้งหนึ่งวัน ไม่ละเคียงคู่กันชาตินี้นะชาติหน้ายังว่า วันพระที่ขึ้นครองชาติหน้าจะสมจีรังของรักเป็นรักเป็นฝั่งสุขเหมือนทางสวรรค์ที่มา ใจหมดอยู่กับเธอจะตา เป็นดอกหญ้าเข้าป่าเข้าทาง ในชาตินี้ไม่มีวันเบิกบานคนพี่ ทำไมไปสารจะได้คู่กันมันถึงเดือนละปีได้กันทีวันถึงเดือนละปีได้กันทีเดือนคู่กันก็ต้องไม่ทั้งวันกันนะตั้งละกันว่าที่ใจที่มันเห็นกองเตียงกันไหลกองเตียงเอ็นเตียงอะไร นกแต่แต่กะตีวิตีวินกแต่แต่กะตีวิตีวิกินของผิดไรหีติดกระดูกกินของถูกไรหีโดนขึ้นมาขยามาทางไรหีละเลื่อนตึง แม่ เอาสอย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 
สอยสอยพี่น้องฟังสอยพันนา น้ำท่วมเขาเห็นแต่ใบวี่ น้ำท่วมหีหมอยตายหอดเหงาเตือน เตือนมือเศร้าไปงานเฮียนดี ขี่กันมวนกุบ
สอยสอย พักกระโดดกี่กะลาปลาขาว หีย่ำหนาวแตกกลางผ้าหญ้านี่ก็สอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย ลาบ ลาบปลาเปิงกินกับลาบผักปาก หีขี้กากบ่ได้สีกะขั้นนี่กะสอย
เอ้ย เด็กปานนี่เว้าแตะเรื่องสี่เนาะ บ่สอยข่อยต้องสอยใส่กล่องเด้ เอ้าสอยใส่กล่องเด้อตีใส่ไง สอยสอยละพี่น้องทั้งถอย สอยสอยละพี่น้องฟังสอยโนกติตีกับผีโนกติตีโนกติตีกับผีโนกติตีแล้วจะโตเป็นพี่พนีหน่อยกว่าน้องเที่ยลองงองนางก็ไปบอกแม่ผัดว่าแม่พี่บ้าปันเฮียโตหน่อยมันเป็นน้องมันเป็นอย่างหีไงไปเป็นพี่ก็เป็นอย่างหีหน่อยก็จะมาเหลือใจตั้งแต่คนหีน้อย
พอเจ้าคือว่าดีเถอะ จะฟ้าวไหลบักโพมมึง ฟังสอยกับพี่น้องฟังสอย เพิ่นว่าหอยสี่หอยมันสี่กันทางปากหอยบ่มีหูดากมันเอาปากสี่กันแต่ว่าคำนี้บ่ฟังเราบ่เห็นมันเว้า โอ้เป่าสลับกูสอยเอาสอยละ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอยนก นกคุมดีสี่นกคุมดี คนตาบอดสี่คนตาดี สี่บดปีบ่เห็นหีจักเทือน
เดี๋ยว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 ขอยอยากฟังหมอลำมันยิ่งสอยเนี่ย
แม่นสิซอยยังไง อ่ะซอยซอยกับพี่น้องฟังซอย เพิ่นมาดงแต่แต่กับเพียงคำไปสมอ เห็นว่าเจ้าของนี่เป็นนอบตกับยักษ์สลอดสีตาลูกว่าหลายได้แม่สิตาว่าใส่
เอาละเอาละลำซับเนี่ยมาหามาเป่าแค้น ลำซะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้า
สอยเดี๋ยวนี้ล่ะกองเสียข่อยตัวนี้
สอยสอย มาเป่าแค่นี้ยังไง สอยสอย นี่ติเกสมัยใหม่ เหลียวเบื้องหน้ามาสั่นปานท่าดี ขี่มาสั่นปานเทปูน เห็นเกน้อยมาสั่นใส่ครับคุณผมเอาอารมณ์ปานภาคหนัง เห็นเกเทามาสั่นให้ดังปานมาว่าไม่ลูกอ่อนด้วยกระสอย
เอาลำซะลำซะบัดนี้
เอาล่ำบัดนี้มันสิกินเวลาเพิ่นอาจารย์มาพี่เจ้ามาพี่ โอ้ยสุดยอดอาจารย์นักดนตรีเฮา อ่ะว่างันเว้าเรื่องบุญบัดนี้ เออไม่เอาไม้แค้นขึ้นอีกพะนะเอาไม้แค้นขึ้นอีกเอามานี่นาคแค้น นาคแค้นกับนาคหนูที่บวชเป็นพระไป โอ้บวชแล้ว เมื่อนี้ถือว่าฉลองพระใหม่เนาะ เออนาคแค้นเด้ยมีจักคน บวชแล้วติ หลวงพี่แค่เอ๋ย หลวงพี่หนูเอ๋ย ท่านเจ้าบวชไปแล้วให้เจ้ามันเจ้าคองเด้อเรียนหนังสือก็ให้ป้องให้ใจมันใจตน ขอให้ได้ดำรงพระวินัยไปตลอดเรียนจบจนไปฮอดแปดหมื่นสี่พันเด้อท่านมีเงินคำกะปันมาให้หมอลำใส ใจดวงใสคือน้ำสาครย้อนลงใส หลวงพี่ไม่เอ๋ยใจดวงใสคือจังแก้วขันสิกแล้วให้คิดเห็นแน่เด้อพรรษาหนึ่งให้เจ้าเป็นผู้ของแน่เด้อพรรษาสองให้เจ้าเป็นผู้กาพรรษาสามสี่ห้าได้เป็นอุปสา เจ้าอย่าเป่าสึกง่าย สาวหมอลำบ่ได้เป็นผู้ชายคือจังเจ้าขันใจเศร้าว่าหมนมองเห็นสีกากะยาต้องคิดว่าสิสึกขาเด้อกันเห็นหมอลำมา จังปอนเงินใบลอย วาสนาหมอลำหน่อยบ่หวังคอยสิบวชทรง บวชเป็นสงฆ์กะบ่ดี บวชเป็นเส กะบ่ได้ ขันใจอ่อน ห่วงแต่ลำขันใจน้อง ห่วงแต่ลำว่าได้น้อง โอ้ยนาโอ้ยน้อง อันนี้เพิ่นว่าบวชตอบบุญแทนคุณพ่อกับแม่ติผู้เพิ่นเลี้ยงมาผ้าใหญ่ผู้เพิ่นยำข้าวมกผู้เพิ่นจกข้าวป้อน เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกบ่หอนแหกพาใดคือไม้พากลางเพิ่นว่าบุญบุญนี้ คำบาลีเพิ่นเว้าแปลว่าเต็มเด้อแม่ยาเพิ่นว่าเออ เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็จังค่อยว่าเออบุญคุณของพ่อแม่นี่มาเกืองทอละนี้ไผผู้ย้อยยังยกสิหงเฮืองไปหนาไผผู้ว่าจะการว่าคำแข่งปล่อยดาพ่อแม่แล้วเพิ่นว่าบาปพ่อฝ่ากำนันทอแผ่นดิน แต่ก็ยังบ่สิ้นตกนรกอเวจีกลายเป็นผีลงนรกเพราะบาปกำดึงไว้ เพิ่นว่าคุณของพ่อแม่นี่นักเกืองทอผู้ผาหาแนวซา แนวสิงแขงเต่งบ่มี ฟื้นไม่จิตแม่บ่ออกห่อนหลังฟื้นไม่หังแม่บ่ออกห่อนนาย่านน้ำนมบ่มา แม่เทิงเปียงแม่เทิงทาง แม่ถึงอย่างแม่ถึงกิน ยากอีหลีแม่ถนอมลูกน้อยแม่ถนอมลูกน้อยจนเฮาได้ จังอายมา ว่าได้น้อยโอ้ยนาโอ้ยนอ ละนา เออพ่อแม่เลี้ยงไงแล้วให้ตอบบุญแทนคุณ รู้จักคุณพระบิดารู้จักคุณพระมารดาผู้ที่เคยเปลี่ยนเลี้ยง บ่เปลืองป่าบ่เปลืองเขาเสียแห้งถิ่มเป่าเป่าองค์พระพุทธเจ้าเฮาได้ว่าเหตุมา เสด็จขึ้นสันฟ้าไปโปรดพุทธมารดา อยู่ถึงดาววดึงสาตลอดสามเดือนได้จังได้ลงมาไทยฝูงกาบินห้องทินไปปวดพระปิ่นเก่าพิดาเงาว่าแห้งตนแปลว่าพระองค์พ้นมีเก่าที่เคยมี อายุถึงเศร้าปีได้บวชทรงทรงสร้างเอวังหาทางไทยบุญคุณพ่อกับแม่คุณยายเอ้ยข้านำนมและข้าวป้อนแม่เพียรเลี้ยงไว้ใหญ่ สูง ลูกว่าโซดาด้วยสองเพื่อกะนังเต้าหันหน้าเจ้าฟ้าเอ็มเช็ดน้ำตาภาวนาให้พญากำมานำจองแน่ทอนลูกว่าเลี้ยงสองเท่าก็อยากตายเสียแห้งเลี้ยงถนอมนมป้อนบัดนาวพ่อแม่เลี้ยงไงแล้วโอ้ยคุณแก้วสั่งเราลืมบัดจะว่าจะเว่าว่าคำแข็งปล่อยดาพ่อแม่แล้วบัดเจ้าเว่าสู่เกี่ยวหวานอ้อยกะบอ ปาน พ่อแม่นี่เปรียบคือโพ ใส่แก้วบังแสงสุริยย้ำสายฟ้าฟาดดองโพ ท้องเจ้า ขาดกระเด็น พ่อเหมือนพ่อที่บังแสงสุริยาแม่เหมือนพ่อที่บังแสงสุริยายามสายฟ้าฟาดดองโพทองหักสุดที่จักแลเลี้ยวเปี่ยวใจนักคำว่ารักจากพ่อท้อแท้ใจคำว่ารักจากแม่ท้อแท้ใจอย่าสลายเสียถิ่นคุณคุณพ่อกับแม่คนทั้งเอ้ยบัดว่าเด็กน้อยใหญ่แล้วก็คุณแก้วเจ้าอย่าลืมไปได้เนาะ เอ้ยหาบอกว่าเขาก็เฝ้ามันพี่น้องเนาะเอ้ยลงสักด้วยอาจารย์อืม เฮ้ฮิชิ เอ้ยเฮาไป ยาว ฮิฮิ อาจารย์นักดนตรีเฮาไปใส่นอกบ้านมันสิลงได้บ่บัดเป็นสิ ลงเลยโอเค ไม่มาคือเป่าปอบที่ฟ้าแต่เนาะ เอาอีมาเริ่มตื่นตามอาจารย์เฮาไปหาหมองลง เอาละเนี่ยรอคำปันมาที่ฝันบันบอนบันบอนบ้านบอนบ้านบอนถึงเวลาเพียงก่อนนอนจะเอินตังกันโอ้ยนั่นแล้วนั่นนะออกนั่นเดินจนว่าสะบันสะบันปันตังในละเม็ดน้ำเรือแม่ละปะน้ำนั่งเทียดนั่งเทียดเราเป็นฝันร้ายนั่นเดินฝันนักเดือดเดือดนั่นนะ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 ผู้นั้นนะนั่นนะ ตีมาลีตียุ เชื่อชาติยังไงมันสิถือเกิดเพื่อนแล้ว บนสถานการณ์ก็เป็นตะไวว่างใจ ปากกดดันด้วย เฮ้ยเฮ้ย เดินมาเนี่ยมาพาส้มสาว เอาละเนี่ยถ้าเนี่ยเด็กมาเด็กมาฟังหมอลำยาวเด็กมาเด็กมาฟังหมอลำยาวผู้มาเด็กมาฟังของมาก่อนเดินนั่นแล้วก็มากันละก่อนแล้วก็ปั้นแต่งลงตามลงตามลงตามตามพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยบางมาฟังตามยางนา ยางนามาต้องต้องโดดตอนนั้นก็มาต้องยางนายางนามาต้องต้องโดดที่นั่งก่อนโดดนั่นในตอนนั้นเดี๋ยวไปทางโยธาเมืองอุดรอุดรวัดกุศโลกากำลังเงยยางยางกุศโลกเงยเหนือก็เปิดนันนะก็นันนะนันนาเปิดนันนะนันเป็นป่าเป็นป่าแต่แจ้งแจ้งแจ้งพอไปแจ้งละตั้งที่ที่ตามถึงเด้อเมียก็กันเลี้ยงกันละเลี้ยงกันละต้องเป็นเลี้ยงป่าก็ละตรงเหนือก็เป็นเลี้ยงตัวว่านั่นเดี๋ยวว่าดาวแม่งองแม่งองละกินยาไปอีสานยากุดอยู่นั่นละทางไปบุรพามองนั่นแล้วก็ให้สุดสายตาสายตาไอ้หาทางคือพรทางที่งอนนั้นแห้งขึ้นแห้งขึ้นบุรพาตะเวนออกอาคาเนดอยนั่นแต่คนเอินว่าแม่สังเกตเด้อละมาดูเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็สองหน่วยเลี้ยงกันอัดจังกันเรียกว่าพญาเมีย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 ละต้องแต่งใจมองใจมองเห็นไปบนทางใจทางใจเราจะติดดวงไม้ดาวนันนะผู้ดันนานันนาดาวนั่นเด้อมาเสือสุดใจเออแต่แนวอะไรที่ตัง ที่ตังระว่างไปหาไปเอาหมอลำพันยังเอาป้าไม่เอาป้าไม่อะไรยินหอระดีไปเด้อแม่ถ้าถือพญาเสือญาเสือกับพ่อมีบวยต่อมองไป บอกเราไปถึงเคยบอกว่าหน้าโคตรยาไม่ได้แต่งใจงามที่มาให้ดัวดาวดัวดาวย่ำต้องสองเห็นมาที่ป่าตาตาเห็นอยากแพ้ไพ่อยากปักแดงเสียงคนเหลือมุมเมืองมุมเมามุมเมาเขาก็กันชมเด่นชมเหลือมองเด่นไหลบอนกันนันนาผู้นันนานันนานันเอ็นว่าอาจารย์สุนทรสุนทรแต่ยังตอนลูกป่าลูกป่ากมาจองเบิ่งดาววันจีกันมาลำของเก่งเจ้าวันจีกันมาลำของเก่งเจ้าเก่งเจ้าถามเบิ่งรักไทยรักไทยเบิ่งดาวไหนงงอนงงอนละอ่อนลงตรงโต ชมดูก่อนสุนทรทัดดาวชมดูก่อนสุนทรทัดดาวมาชมดูดวงดาวหลายตากมากมีนนดาวเสด็จแสงเพชรลอยอยู่มีดาวเท่าละหัวมองดูอีกทีนนดาวของช้างมีดาวดังดาวตัวมองดูตรงหัวต้องแสงละพีดาวเพชรดาวพุธดาวพุธดวงใหญ่นนดาวลูกใหญ่ เป็นดวงพอดีนิทานเล่าว่ามีตายายสองคนหากินเลี้ยงตนอยู่บนเขาคีรีไกลจะไกลจ้า เอาขอเสียงคนที่รวยไปหน้าเลยค่ะ ขอให้รวยขอให้รวย ไกลจะไกลจ้าน้ำใจประเสริฐเลยมาบังเกิดเป็นดาวเจ็ดสีดาวเล็กดาวใหญ่ดาวไหนงองอมาหันดาวมางอลูกอันดินหออะไรยังชมไม่หมดเพราะมีโลหะมวลไม่ดาวหางดาวพวงนานๆถึงจะมีก็ส่งท้ายก่อนเพราะเวลาจะไม่พอโอกาสหน้าค่อยฟังต่อแต่หมอลำคนนี้ เดียวพนมก้มกราบไปก่อนโน กันทวรมาแล้วแฟนจ้าก่อนถึงตังทุ่มก่อนถึงตังทุ่มทำตามสัญญากินข้าวกินปลาก่อนขึ้นบนเวที มาแล้วนะกันทวรขอกราบคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพทำตามเรื่องวันนี้วันนี้เป็นสีเกต โอ้ โอ้ วันนี้วันนี้เป็นปีเอกเก้าจันทพรขอกล่าวสอนสนำสาธุสากเรือสากเรือทำทานทำบุญหากนาเกื้อหนุนผลบุญนำพา มีสลึงเพื่อประสงค์ให้ของบาท มีสิบบาทให้เพิ่มขึ้นเถิดนะ ท่านจงรับเอาขอสมพรศรัทธาจากหนูจันทรขอทำบุญเด้อ เอาจะเลย หาหมองลงกันศรัทธา บัดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอให้คุณพ่อเจ้าภาพและคุณแม่เจ้าภาพแล้วก็พี่น้องบ้านหนองกุงของเฮาสู่ผู้สู่คนปีใหม่แล้วทำบุญก็ขอให้ได้บุญทำเงินขอให้ได้เงินทำทองขอให้ได้ทองให้ร่ำร่ำรวยรวยให้ย่อย่อเฮงเฮงอ่านผู้รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเด้อ คุณจะรับมีสิทธิ์ไหมคะคุณจะรับมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มี ปริญญาไม่มีแต่รับดีนะ นะคะ นะคะ โอ้ยเนาะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ